พระเอกนั้นได้ช่วยอาจารย์เข้าต่อสู้กับอาจารย์คนทรยศของนิกายสำนักอมตะนะครับผมและอาจารย์นั้นก็ได้ใช้ยานวิเศษเพื่อทำการพาพระเอกนี้มาและพระเอกนั้นก็ได้รับบาดเจ็บจากยันเคลื่อนย้ายซึ่งบาดแผลของพระเอกนะครับก็สามารถฟื้นตัวเองได้และมันก็เล่นทำเอาเหล่าเจ้าหญิงและก็องค์ชายของเมืองชาววูแห่งนี้ก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกันและเจ้าชายจีวูฉางเขานะครับก็ได้บอกไปว่าท่านพี่ท่านได้ทำการมอบยาชนิดไหนไปให้กับชายปริศนาผู้นี้อย่างนั้นหรือซึ่งเจ้าหญิงจีชูเหยานะครับผมจึงตอบว่าข้าก็แค่ให้ยาฟื้นตัวแบบธรรมดาเท่านั้นเองนะแต่ระดับการฟื้นตัวของชายผู้นี้เนี่ยมันก็กลับมีสูงมากซะยิ่งกว่ายาวิเศษชนิดไหนที่ข้าเคยพบเจอและเผลอๆมันก็อาจจะมากยิ่งกว่ายาวิเศษระดับอมตะซะอีกนะหรือว่าชายคนนี้นั้นจะมีกายาที่พิเศษกันแน่และทันใดนั้นนะครับมันก็ได้มีคนโผล่มาณที่แห่งนี้ซึ่งเขานั้นก็มีนามว่าฉินเฟยหยางและอีกคนนะครับก็มีนามว่าแม่นางฉินวูฉวงซึ่งพวกเจ้าหญิงก็กำลังคุยกันว่าทั้งสองคนนี้นั่นก็คือคนจากสำนักดาบสวรรค์และข้าก็ยังเคยได้ยินมาอีกนะว่าชายที่ชื่อฉินเฟยหยางนั้นก็สามารถปลุกพลังที่แท้จริงของขั้นดาบอมตะได้แล้วด้วยและก็มีพลังเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นซึ่งฉินเฟยหยางเขาเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าชายคนนั้นก็มีออร่าพลังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากและเขานั้นก็จะต้องมีสมบัติวิเศษบางอย่างที่ได้ซ่อนอยู่แน่และแม่นางจงหลิงซิวนางจึงได้บอกไปว่าเบื้องหน้าของพวกเจ้านั้นก็คือองค์หญิงจีชุยเหยานะแห่งราชวงศ์เฉาวูและก็จงอย่ามาทำตัวกลางที่นี่เป็นอันขาดซึ่งฉินเฟยหยางเนี่ยนะครับเขาจึงได้ทำการหัวเราะออกมาพร้อมกับได้บอกไปอีกว่าแล้วมันจะทำไมกันหรอเพราะที่แห่งนี้มันนั้นก็คืออาณาจักรลึกลับที่ได้ซ่อนอยู่ในห้วงมิติอวกาศและถ้าหากว่าข้านั้นอยากจะได้อะไรข้าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องได้และถ้าพวกเจ้านั้นฉลาดนะนะก็จงมอบตัวของชายคนนั้นมาให้กับข้าเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นก็อย่าหาว่าข้านั้นใจร้ายกับพวกเจ้ากันแล้วกันซึ่งตัวโกงนะครับก็ได้ทำการชักดาบออกมาซึ่งทันใดนั้นองค์หญิงนั้นนะครับก็ได้เดินเข้าไปหาตัวโกงและก็ได้บอกกับไอ้ตัวโกงไปนะครับผมว่ามีระดับพลังแค่ครึ่งหนึ่งของขั้นอมตะแล้วมันยังไงกันอย่างนั้นหรอเจ้านั้นจะสามารถทำอะไรข้าผู้นี้ได้กันและพวกเจ้าทั้งสองก็จงปกป้องชายที่บาดเจ็บแทนข้าผู้นี้ทีนะและข้าก็จะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับชายคนนี้ที่มาจากสำนักดาบสวรรค์ให้เองและองค์หญิงนั้นจึงได้ทำการใช้วิชาวาลีสุดแข็งแกร่งนะครับเพื่อเข้าโจมตีและชินเฟยหยางเขาจึงได้บอกว่าข้าก็เคยได้ยินมา ว่าองค์หญิงแห่งอาณาจักรแห่งนี้นั้นก็มีกายาไทหยินแบบนั้นด้วยใช่ไหมล่ะและทันใดนั้นองค์หญิงนะครับก็ทำการใช้พลังโจมตีใส่ตัวโกงแบบเข้าไปเต็มๆและตัวโกงนั้นมันจึงได้ทำการซัดพลังกลับมาแต่มันก็ได้โดนแม่นางจีชุยเหยาได้ทำการซัดพลังทำลายวิชาของมันลงได้สำเร็จและแม่นางชินวูชวงนางก็พูดต่อว่าพลังขององค์หญิงของเมืองแห่งนี้ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากแบบจริงๆเลยนั่นเนี่ยและในระหว่างที่ท่านพี่นั้นกำลังต่อสู้อยู่ข้าก็จะถือโอกาสนี้เพื่อเข้าไปทำการขโมยสมบัติวิเศษไปจากชายที่นอนหลับอยู่และองค์ชายจีวูฉางเนี่ยนะครับก็เลยได้บอกไปว่าถ้าหากว่าเจ้าคิดที่จะทำอะไรชายคนนี้แล้วล่ะก็เจ้าก็จะต้องผ่านข้าไปให้ได้เสียก่อนและองค์ชายนั้นก็ได้ทำการใช้หอกเพื่อเข้าไปซัดกับนางนะครับและจากนั้นเพื่อนขององค์หญิงหรือก็คือแม่นางจงหลิงซิวนางจึงได้ทำการเข้ามาช่วยต่อสู้ด้วยอีกแรงหนึ่งและนางเนี่ยก็สู้ไม่ไหวนะครับและนางก็ได้กระเด็นกลับออกมาซึ่งต่อมานะครับผมในขณะที่ทั้งสามนั้นก็กำลังต่อสู้เพื่อทำการปกป้องพระเอกที่กำลังนอนหมดสติอยู่นั่นเองและทันใดนั้นพระเอกก็ได้ตื่นขึ้นพร้อมกับได้ซัดพลังมังกรโจมตีใส่ชินเฟยหยางไปนะครับและพระเอกเขาก็ได้พูดว่าที่เหลือข้าผู้นี้ก็จะเป็นคนจัดการเองและพระเอกนั้นจึงได้บอกกับพวกมันไปว่าต้องการสมบัติของข้าผู้นี้มากมายขนาดนั้นเลยเหรอถึงขั้นยอมทำร้ายผู้คนบริสุทธิ์อย่างนั้นเลยเชียวหรือและพวกเจ้านี่มันก็เป็นพวกขยะไร้ค่าจริงๆเลยนะและพระเอกนั้นจึงได้ทำการกางวงแหวนผนึกเวทออกมาและตัวโกงนะครับมันก็เลยโดนโจมตีด้วยพลังจิตวิญญาณธาตุไม้ที่พระเอกนั้นได้ทำการฝึกฝนมาเป็นเวลาอย่างยาวนานและตัวโกงก็ทำการใช้พลังแบบเฮือกสุดท้ายพังผนึกเวทเพื่อทำการหลบหนีออกไปและพระเอกก็บอกกับมันไปว่าไม่ให้เจ้าหนีไปได้แบบง่ายๆหรอกและพระเอกนั้นจึงได้ทำการซัดพลังโจมตีมันไปหนึ่งทีแต่ทว่าพระเอกนะครับก็ไม่สามารถที่จะใช้พลังต่อได้เนื่องจากว่าเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บจากการที่ใช้ยันเคลื่อนที่มานั่นเองและองค์หญิงก็ได้เข้ามาถามว่าเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมและองค์ชายก็บอกว่าการต่อสู้เมื่อกี้ของพวกเรานั้นมันก็เจ๋งสุดๆไปเลยนะและพระเอกนั้นก็ได้คิดในใจนะครับผมว่าข้านั้นก็ได้ทำการใช้พลังไปมากเลยในการควบคุมหุ่นรบนักดาบอมตะเพื่อต่อสู้กับปรมาจารย์พวกนั้นและข้าเนี่ยก็จะต้องรีบหาทางเพื่อทำการฟื้นฟูพลังให้มันกลับมาแบบโดยเร็วที่สุดและแม่นางปีโป นางจึงได้ทำการบอกกับพระเอกไปว่าพลังวิญญาณของเจ้านั้นมันก็ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูได้ด้วยยาวิเศษแบบธรรมดาหรอกนะเพราะว่าพลังของเจ้านั้นมันก็เป็นพลังที่พิเศษเป็นอย่างมากเลยยังไงล่ะและฉากต่อมาองค์หญิงนะครับนางจึงได้บอกว่าก่อนที่เจ้าจะได้ทำการตื่นขึ้นมาเราก็พบว่าเจ้านั้นได้ตกลงมาจากฟ้า และจากนั้นพวกขององค์หญิงก็ได้ทำการผลัดกันแนะนำตัวไปนะครับและพระเอกเขาจึงได้ถามว่าที่แห่งนี้มันคือที่ไหนกันซึ่งองค์หญิงนั้นจึงตอบว่าที่แห่งนี้ก็คือมิติแยกที่มันได้เกิดขึ้นมาเองแบบตามธรรมชาติและมันก็เป็นที่ที่มีพลังวิญญาณอยู่มากมายมหาศาลเลยและมากซะยิ่งกว่าที่นิกายอมตะอีกแถมยังมีพวกสมุนไพรวิเศษโบราณอยู่มากมายที่จะสามารถช่วยสร้างพื้นฐานพลังให้กับผู้คนได้อีกด้วยและถ้าหากว่าเจ้านั้นสามารถชำระล้างดวงวิญญาณของสัตว์วิเศษที่อยู่ในที่แห่งนี้ได้แล้วก็เจ้านั้นก็จะสามารถได้ครอบครองพลังที่แท้จริงของมันได้อีกด้วยและมันก็มักจะมีสุดยอดอัจฉริยะจากอาณาจักรต่างๆได้แวะเวียนกันมาอย่างที่แห่งนี้อีกด้วยยกตัวอย่างเช่นเจ้าคนพวกเมื่อกี้และพระเอกนะครับจึงถามว่าแล้วพวกสำนักอมตะไทยี่ล่ะพวกเขาเคยมาที่นี่บ้างหรือไม่ซึ่งองค์หญิงนะครับผมจึงตอบว่าสำนักไทยี่นั้นก็เป็นสำนักนิกายอมตะที่แข็งแกร่งมากที่สุดในโลกและพวกเขาก็คงจะไม่จำเป็นที่จะต้องมายังที่แบบนี้หรอกซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับก็ถึงกับเซ็งเพราะพระเอกเขาก็คิดว่าบางทีเขานั้นก็อาจที่จะได้เจออาจารย์ของเขาที่นี่ก็เป็นไปได้เพราะพระเอกนั้นก็ไม่รู้เลยนะครับว่าอาจารย์ยูนเนี่ยจะเป็นเช่นไรบ้างและพระเอกก็ได้แนะนำตัวไปนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเขานั้นมาจากตระกูลอมตะที่อยู่ทางทิศใต้แล้วก็ถูกส่งมาอย่างที่แห่งนี้ด้วยยานวิเศษและทันใดนั้นเองนะครับมันก็ได้มีปรากฏการณ์พิเศษได้เกิดขึ้นซึ่งมันก็คือลำแสงของดอกบัวห้าสีซึ่งเมื่อพวกพระเอกได้เดินทางมาถึงพระเอกนั้นก็ได้ทำการใช้ดวงตาเทพเจ้าเพื่อทำการค้นหาตำแหน่งนะครับของสมุนไพรวิเศษและทันใดนั้นแม่นางจงหลิงซิวนางจึงได้รีบบินเข้าไปเอามันมาแต่นางก็ต้องเจอเข้ากับมังกรต้นหนึ่งที่ได้ทำการเฝ้าถ้ำแห่งนี้อยู่และในขณะที่นางก็กำลังจะแย่นะครับและองค์หญิงก็ได้ทำการขว้างหอกเข้ามาปกป้องนางเอาไว้ได้แต่องค์หญิงก็กำลังที่จะโดนไอ้มังกรนะครับเข้ามาโจมตีและพระเอกนั้นก็สามารถเข้ามาช่วยนางเอาไว้ได้ทันและพระเอกนั้นก็สามารถใช้พลังมังกรสุดโหดเอาชนะมังกรตัวนี้มาได้ซึ่งพวกองค์ชายนั้นจึงได้บอกว่า ในเมื่อพระเอกนั้นก็เป็นคนที่สามารถกำจัดมังกรได้ เพราะฉะนั้นแล้วพระเอกนั้นก็สมควรที่จะได้รับจิตวิญญาณวิเศษของมังกรตัวนี้ และเมื่อพระเอกนะครับได้ทำการนั่งบ่มเพาะพลังจากมังกรตนนี้ และทันใดนั้นเอง มันเนี่ยนะครับผมก็ได้มีชายคนหนึ่งได้โผล่มายังที่แห่งนี้ และเขานะครับก็มีชื่อว่าเฉินหลางนั่นเอง และเขาก็คืออัจฉริยะอีกคนที่ได้เข้ามายังที่มิติแห่งนี้เพื่อทำการค้นหาทรัพยากรที่จะสามารถใช้ในการบ่มเพาะพลังได้ ซึ่งเขานะครับก็ได้บอกเลยว่าจงทำการส่งมอบเห็ดมังกรสีแดงมาซะ และทันใดนั้นเอง เพื่อนใหม่พระเอกทั้งสามคนเนี่ยนะครับ จึงได้ทำการเข้าไปต่อสู้กับชายคนนี้นั่นเองนะครับผม และเฉินหลางเขาจึงได้บอกว่าเห็ดมังกรแดงนั้นมันก็เป็นของที่เหมาะสมสำหรับเหล่าอัจฉริยะเท่านั้น และไอ้เจ้าหนุ่มนั่นก็ไม่เหมาะที่จะได้รับของสิ่งนั้นไปหรอก ซึ่งทันใดนั้นเองก็ได้มีคนนะครับแห่กันมาเรื่อยๆ และชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าจี้เฉาชวง แห่งราชวงศ์เฉาวูนั่นเอง ซึ่งเขานั้นก็รู้จักกับองค์ชายเพื่อนพระเอกเป็นอย่างดีนะครับ และเขานั้นก็ได้บอกไปว่าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ไปเป็นเพื่อนกับพวกคนนอกนะ เพราะมันก็เป็นกฎของตระกูลจีของพวกเรา เพราะฉะนั้นแล้วองค์ชายเจ้าจะต้องได้รับบทลงโทษ ซึ่งตัวโกงอีกคนมันจึงได้บอกนะครับผมว่าเรื่องมันชักจะวุ่นวายมากเกินไปใหญ่แล้วสิ และถ้าอย่างนั้นข้าเนี่ยก็ขอตัวออกไปก่อนดีกว่า และจีเฉาฉวงเขาจึงได้บอกกับองค์ชายไปอีกว่าเจ้าก็คือพี่ชายข้า และข้าเนี่ยก็จะทำการลงโทษเจ้าด้วยตัวของข้าเอง เพื่อเป็นการปกป้องเกียรติของท่านพ่อยังไงล่ะ และทั้งสองฝ่ายนั้นจึงได้เข้ามาทำการซัดกันอย่างดุเดือด ซึ่งตัวโกงเนี่ยนะครับ ก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากอีกด้วย และองค์ชายเขานะครับก็ได้โดนอัด แล้วก็กำลังจะตาย และทันใดนั้นเองก็ได้บ่มเพาะพลังแบบเสร็จพอดีนะครับ และตัวโกงมันก็เลยได้บอกว่าได้พลังจากเห็ดมังกรสีแดง แล้วมันยังไงกันล่ะ และตัวโกงนะครับผม มันก็ได้เจอเข้ากับวิชามังกรสุดแข็งแกร่งของพระเอก และตัวโกงมันจึงได้ทำการใช้วิชาวิหกเพลิง เพื่อเข้ามาโจมตี และทันใดนั้นเองนะครับ พระเอกนั้นก็ได้นึกย้อนไปถึงในสมัยวัยเด็ก ซึ่งพระเอกก็ได้ถามกับปู่ไปว่าท่านพ่อของข้าเขาจะกลับมาใช่ไหมขอรับ เขานะครับผมจึงตอบว่าสำนักดาบอมตะนั้นได้ทำการบุกไปเพื่อช่วยพ่อของเจ้าต่อสู้แล้วละ และในอีกไม่ช้า เขาจะต้องได้กลับมาแน่ ซึ่งตั้งแต่วันนั้นพ่อพระเอกนะครับ เขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย และพระเอกจึงได้ทำการระเบิดพลังความโกรธนะครับผมขั้นสุดยอดออกมานั่นเอง และพระเอกก็ได้ใช้พลังสร้างดาบออกมา ซึ่งมันก็เป็นพลังแบบขั้นสุดยอด และก็ได้โจมตีเข้าไปนะครับผม จนตัวโกงนั้น มันก็ถึงกับเข่าทรุดเลยทีเดียว และมันก็ได้พูดว่าฝากเอาไว้ก่อนเถอะแก และก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสปอยใน อี พี นี้ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับ ผมก็รบกวนฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ และสำหรับวิดีโอนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับผม